สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 ปลุกพลังนวัตกรรมตั้งศูนย์วิจัย AI และอุตสาหกรรมอนาคต แห่งแรกของไทย เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ดร.เฉลิมศักดิ์ นำเชียงใต้ นายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 แถลงข่าวการเปิดสอนระดับเทคโนโลยีบัณฑิต ปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI พร้อมประกาศจัดตั้งศูนย์วิจัยพัฒนาและบริการวิชาการเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI และอุตสาหกรรมอนาคต ซึ่งถือเป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยมีนายสุคน นาเมืองรัก ผู้อำนวยการสถาบันดร.ศิริรัชนา นโสภา ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น และดร.กิจการปฏิพันธ์ครูเชี่ยวชาญหัวหน้าสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมงานก่อนการแถลงข่าว ได้มีการประชุมคณะกรรมการสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 เพื่อพิจารณาขยายหลักสูตร ด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมระดับปวส และปริญญาตรีเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานยุคเศรษฐกิจใหม่ ดร.เฉลิมศักดิ์กล่าวว่า สถาบันอาชีวศึกษามีหน้าที่นำเทคโนโลยีใหม่ เข้าสู่ประเทศเรามองเห็นความสำคัญของปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นหัวใจของเศรษฐกิจยุคใหม่ จึงผลักดันให้เกิดหลักสูตร และศูนย์วิจัยแห่งนี้ขึ้น เพื่อพัฒนาคนวิจัยนวัตกรรมและสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในทุกระดับตั้งแต่ปวช ปวส จนถึงปริญญาตรี ทั้งนี้สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 เตรียมต่อยอดความร่วมมือกับ 9 วิทยาลัยในสังกัดเพื่อผลักดันศูนย์ดังกล่าวให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาเทคโนโลยี AI และ New S-Curve ที่สำคัญของภูมิภาคอีสานและประเทศไทยในอนาคต ทีมข่าว KK News รายงาน
โน้มเป็นยังไง
มันเป็นความรับผิดชอบของสถาบัน การอาชีวศึกษาของเราอยู่แล้วนะที่จะต้องนำเทคโนโลยีและวิชาการใหม่ๆเข้ามาสู่ประเทศ เนื่องจากช่วงนี้เรา เป็นช่วง เขาเรียกว่า เศรษฐกิจใหม่ที่ต้องใช้อาศัย นิวเทคโนโลยีทั้งหลาย ทีนี้สถาบันเราก็มองเห็นความสำคัญด้านนี้ ก็เลย ขยายแนวคิดออกมาเป็นแนวปฏิบัติให้ได้ เช่นหลักสูตร ศูนย์ พัฒนาระบบ ตลอดจน เขาเรียกว่า หาทรัพยากรเพิ่มเติม ให้สนับสนุน การ จัดการพัฒนาคนในด้านนี้ให้ได้นะ เรามีตั้งแต่ หลักสูตร ปวช หลักสูตรปวส และก็หลักสูตรระดับปริญญาตรี ทางด้านนี้ ทีนี้ถ้าจะทำให้ประสบผลสำเร็จ หลักสูตรเหล่านี้ เราก็ต้องมีเขาเรียกมีศูนย์พัฒนา สถาบันต้องรับผิดชอบด้านนี้โดยตรง ตั้งแต่เรื่องนำคณาจารย์ไปศึกษาระดับปริญญาโทปริญญาเอก ในมหาวิทยาลัยดังๆในประเทศเราและรวมทั้ง ในมหาวิทยาลัยระดับภูมิภาคที่เราร่วมมือกัน ให้ อาจารย์เหล่านั้นก็ไปเรียนปริญญาเอก แล้วก็เราก็จะสนับสนุนให้เรียนปริญญาโท ให้มีความรู้ด้านนี้ให้มากที่สุดนะพร้อมทั้งส่งเสริมการวิจัยด้วยอันนี้ก็ตอนนี้ เราได้ทำมา2 ปี ปีนี้ก็จะเริ่ม ก็เรียกว่าเพิ่มพูนเรื่องขยายผลหลักสูตร และอาจารย์ที่จบปริญญาเอก อาจารย์ก็แล้วก็ส่งไปเรียนปริญญาเอก 2-3 ท่าน ที่จะกลับมา แนวความคิดของเราที่จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเราก็ต้องมีหลักสูตร เพราะฉะนั้นที่ปัจจุบันนี้ก็ พิจารณาเรื่องขยายหลักสูตรในระดับปริญญาตรีและ ระดับปวสเพิ่มอีก ให้มากขึ้น สำหรับสถาบันของเราที่มีสาขาที่นี่และวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนี่เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการอาชีวศึกษา เราก็จะจัดตั้งศูนย์ขึ้น ศูนย์นี้จะมีบทบาทสูงในภูมิภาค นะครับสถาบันจะต้องสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็จัดตั้งให้เป็นระบบให้ได้แล้วหางบสนับสนุน สถาบันแห่งนี้เนี่ยมีความพร้อม ทางคณาจารย์ แล้วก็ผู้รับผิดชอบหลายท่านที่อยู่ข้างหลังผมนี้ โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการ มาก็เราจะเริ่ม ต้องใช้สถานที่เต็มที่โดยเฉพาะชั้นนี้นะฮะ มีทั้งห้องปฏิบัติการมีทั้งห้อง ก็เรียกว่าห้องสอบ แล้วก็ห้องขยายผลจากวิทยากร สาขาต่างๆที่เขามาช่วย ก็พูดง่ายว่าเรา support ทุกด้าน พร้อมที่จะ ให้หน่วยงานข้างนอก มาช่วยสนับสนุนสถาบันด้วย เราก็เลยคิดว่าถ้าจะให้ work จริงๆต้องจัดตั้งศูนย์ ศูนย์นี้เนี่ย จะต้องขยายบทบาท ก็คงมีทั้งเขาเรียกว่าสถาบันของเรามี9วิทยาลัย ต่อไปเราก็จะขยายออกไปอีก ทีนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ยแล้ว 2-3 ปีที่แล้วมาเนี่ยเรื่อง AI ที่จริง ต้องขยายความรู้ขยายผลเรื่อง AI นี่ให้มากที่สุด ไปยัง การปฏิบัติการต่างๆเนื่องจากแนวคิด AI เนี่ยที่จริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องคอมพิวเตอร์แต่มันเป็นเรื่องที่สมองคน เขาเรียกว่า หาทางทำให้ เขาเรียกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของเราเนี่ย ทำงานโดยอิสระนะ โดยเฉพาะถ้าเราผ่านมาอย่างนี้ เวลาแนวความคิดของสถาบันก็คือว่า สมมติว่าจะทำให้ หุ่นยนต์ สามารถที่จะ action ได้ตัวของเขาเอง ป้อนข้อมูลโดยเขียนโปรแกรม โดยการพัฒนา เรียกว่าแนวคิดข้อมูลให้ทันสมัยและสมบูรณ์ที่สุด ต่ออุปกรณ์เหล่านั้นนะ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายหลายส่วนที่สามารถที่จะนำแสดงได้นะเริ่มต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องของแนวคิด และการปฏิบัติการเบื้องต้นนะ ถ้าอีกสัก2-3 ปีเนี่ยศูนย์นี้ก็จะเป็นศูนย์ในระดับนานาชาติ จะตั้งใจไว้อย่างนั้น